สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมหลายๆคนก็เจอผมอยู่ในคลิปทำผักสลัด ทำฝรั่งกิมจู คือผมทำเกษตรผสมผสานครับพื้นที่10ไร่ผมก็ทำหลายอย่างเนาะวันนี้จะพาเพื่อนมาดูไผ่กิมซุงสำหรับเพื่อนคนใดที่อยากจะปลูกไผ่ ผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าไผ่กิมซุงที่ผมปลูกเนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างมันขายอะไรได้บ้างแล้วก็มันเหมาะสำหรับคนที่จะปลูกเพื่ออะไรได้บ้าง ตรงนี้พื้นที่ที่ผมปลูกไผ่นี่ก็28คูณ63 เมตรครับก็เมื่อก่อนเป็นฝรั่งกิมจูเขาแล้วที่ฝรั่งมันไม่ work ในส่วนตรงนี้มันแล้งมันแห้งมากผมก็เลยลงไผ่เลย เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องแล้วมาดูครับว่า ไผ่กิมซุงเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไงใช้อะไรได้บ้างอยากใช้ประโยชน์อยากขายหน่อแบบไหนยังไงดีเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องมาดูครับดูครับถ้าเพื่อนคนใดปลูกไผ่แล้วรกเนี่ยก็พิมพ์คำว่า ปลูกไผ่ไม่ให้รกแล้วก็วรรคสวนกิตติธราผมจะบอกเคล็ดลับในคลิปนั้นครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บอกด้วยก็ได้ นี่ครับ ทีนี้เพื่อนๆก็สังเกตว่าทำไมไผ่ผมช่วงนี้ไม่มีหน่อไม้เลยเพราะว่า ปี2ปีเนี่ยผมต้องใช้ต้นไผ่จำนวนมากผมก็เลย ไม่เก็บหน่อไว้ครับ ผมจะปล่อยให้มันเป็นต้นขึ้นสูงเลยและผมก็จะตัด คือผมตัดไปทำโรงเรือนปลูกผักครับอย่างกอนี้เนี่ยก็เห็น1 2 3ต้นนี่ที่ตัด4ต้น5ต้น นี่เฉพาะกอนี้นะครับ5ต้นก็ตัดทุกกอครับ กอนี้ก็1 2ที่ล่าสุด2ต้น ทีนี้ไผ่กิมซุง ถ้าเพื่อนๆปลูกเพื่อที่จะขายหน่อผมว่าเนี่ยดีที่สุดครับเพราะว่าเขาจะออกตลอดทั้งปีครับหน้าร้อนก็ออกแต่หน้าร้อนถ้าจะให้ไผ่กิมซุงออกเนี่ยเพื่อนๆก็แค่ หาแกลบอะไรก็ตามมาถมหรือไม่ก็ดินก็ได้มาปูนโคนรดน้ำ แค่นั้นครับแต่อย่าเอาต้นไว้เยอะเหมือนผมนะเอาต้นไว้เยอะเกินไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยออกหน่อหน่อจะน้อยแล้วต้นไหนที่เหลืองตัดออกเลยนะครับต้นเหลืองไม่ให้หน่อแล้วเนี่ยผมตัดไม้ไผ่ไปทำโรงผักสลัด นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ นี่ นู่นนู่นอีกเยอะมาก ดูครับไผ่กิมซุงลักษณะเด่นของเขาคือ เขาแทบไม่มีรูเลยฮะ โคนมันไม่มีอยู่แล้วเนี่ยนี่กลางโคนหน่อย คือรูจะเล็กแข็งแรงมากครับแต่ไม่ค่อยตรงเพื่อนๆสังเกตดู จะบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวไม่ตรงครับ ถ้าอยากไปทำเป็นพวกใช้สอยเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า มันไม่สวย มันโค้งบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว แต่ใช้หน่อโอเคแต่ว่าทีเนี้ย ลำต้นเขาพวกเนี้ย มันจะ หนามาก มันแข็งแรงครับ ทำรั้ว ทำค้างได้หมดดูฮะ รูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ครับ ผมก็เอาไม้ไผ่เนี่ยทำโรงเรือนก็เป็นเสาด้วยนี่เสาอยู่นี่ นี่ครับ นี่คือเสาที่ผมจะทำโรงเรือนปลูกผักในส่วนตรงนี้ เศษที่ตัดครับ ก็กองเอาไว้เดี๋ยวหน้าร้อนบ้านผมหน้าร้อนแล้วชาวบ้านเขาจะปลูกผักก็ให้เขามาลากเอาไปทำค้างผักค้างแตงค้างอะไรก็แล้วแต่เขาครับ ถ้าไม่มีใครมาเอาผมกองไว้ก็เผาครับ เพราะผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ทีเนี้ยไผ่กิมซุง อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าทุกคนคิดจะปลูกนะ การขยายพันธุ์ผมพามาดู ขยายพันธุ์ง่ายสุดครับเพราะว่าไผ่ชนิดอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการ ไปชำไปอะไรต่างๆแต่ไผ่กิมซุงเพื่อนดู อันนี้คือรากครับมันคือรากผมก็เรียกว่ารากลอยแล้วกันเนี่ย วิธีการก็คือตัดตรงเนี้ยออกไป ก็ไปปลูกเลย ไม่ต้องปักไม่ต้องชำครับง่ายๆขึ้นเลยเพราะในส่วนตรงนี้เมื่อก่อนผมปลูกนู้นฝั่งติดห้วยทั้งนั้นเนี่ยที่มันติด ฝั่งโรงผักสลัดผมก็ตัดเอามาปลูกแทนฝรั่งกิมจูในส่วนตรงนี้ เนี่ยฮะฝรั่งผมอยู่ฝั่งนู้นนะที่ผมทำคลิป นี่ครับ ก็แค่นี้แต่ทีเนี้ยข้อเสียของไผ่กิมซุงนะ ถ้าเราดูแลไม่เป็น เขาจะรกมาก จะรกแบบ เราไม่อยากไปใกล้เลยอะ ดังนั้น ถ้าเราจะทำให้ไผ่กิมซุงเนี่ยมันไม่รกให้มันดูแลโล่งเหมือนของผมเนี่ยแต่ผมก็ได้ปลูกไผ่อย่างเดียวเนาะผมก็ลงยางนา ลงพวก เนี่ยบ้านผมเขาเรียกต้น เปราะ อันนี้ผมสั่งมาจากแถวกบินบุรีครับ สั่งตามเน็ตนั่นแหละบ้านผมมันสูญพันธุ์แล้ว ผมก็สั่งมาปลูกก็มีพวกกระชายพวก กระเจียวต่างๆก็มีเยอะครับมันจะออกช่วงหน้าฝนแต่เห็ดยังไม่มีครับของผม เห็ดไม่มียังไม่มีมา ก็มีแค่ ที่ผมปลูกแซมแค่นั้นแหละ ทีนี้ ไผ่กิมซุงถ้าเพื่อนๆจะปลูกผมมองว่าไม่ต้องปลูกเป็นกอเหมือนผมก็ได้ แล้วปลูกเป็นแถวเลยห่างกัน1 เมตร1 เมตร1 เมตรยาวผมว่าแบบนั้นโอเคกว่าแต่ถ้าปลูกอย่างของผมทำไมผมปลูกเป็นกอล่ะเพราะเมื่อก่อนมันเป็นฝรั่งกิมจูไงผมก็เลยปลูกตามร่องฝรั่งแล้วก็ปลูกตามระบบน้ำที่ผมมีเนี่ยผมให้ดูระบบน้ำที่ผมมี ก็เนี่ยแบบนี้ นี่ครับ สปริงเกอร์หัวขาดอีก ก็รดน้ำหมดเลยครับ ปลูกอะไรผมก็รดน้ำอันนั้น ตรงนี้ทำไมอ๋อเพลี้ยครับ แค่นี้ฮะไผ่กิมซุงไม่มีอะไรยาก แต่ที่เราไม่อยากปลูกเพราะมันรกแต่หน่อเขาเนี่ย เยอะเยอะจริงๆเยอะมากๆลำต้นก็ ถ้าไปทำงานแบบดีๆก็ยากครับเพราะลำต้นไม่ตรงเลยดูพวกเนี้ย บูดบูดเบี้ยวเบี้ยว ก็หลายปีนะครับในส่วนตรงนี้ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้พาเพื่อนมาดูไผ่กิมซุงถ้าอยากจะปลูก ถ้าอยากได้ต้นพันธุ์ที่สวนมีครับผมตัดกิ่งขายกิ่งละ25 บาทค่าส่งแยกต่างหากนะครับเพราะว่าค่าส่งก็แพงเหมือนกัน เพราะว่าการจะได้กิ่งไผ่มามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนี่ยให้ดูต้นหนึ่งเนี่ย มันจะได้สักกี่กิ่งแล้วการตัดมันต้องตัดยังไง ดูนะ อันนี้อย่างต้นนี้ ต้นนี้หนึ่งต้นเนี่ย ได้หนึ่ง อันนี้มีรากแล้วฮะเนี่ยนี่เห็นไหมราก 2 3 4 5 6 7อ่ะต้นนี้มี7 7อ่ะถ้านับเป็นเงินก็เกือบ200 บาท แต่ว่ามันไม่ได้ตัดง่ายๆสิครับเพราะว่าเวลาเราตัดเนี่ยเดี๋ยวผมหาเศษมันดูก่อนมันมีไหม ขึ้นเลย ไหนเนาะมันมีเศษบ้างไหมเนาะ เอาอันนี้แล้วกัน อ้าว นี่รากงอกเฉยเลยนี่เห็นไหมฮะเนี่ย รากติดกระดินนะง่ายขนาด ผมดึงออกจากดินเลยเนี่ยสดๆเลยเนี่ย รากมันงอกแล้ว นี่ฮะเวลาตัดถ้าเราตัดพลาดนะครับ ไผ่จะมีตาเนี่ยตาแบบนี้ ถ้าเกิดไปตัดโดนตาเนี่ย เวลาไปปลูกยังไงก็ขึ้นยากครับตามันมีสองฝั่ง มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันถ้าโดนฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอยู่ก็โอเคครับไม่เป็นไรนี่ เพราะว่าเขาจะงอกมาตรงตาตรงนี้ฮะเนี่ยเล็บผมสวยจังเลยดำปีเลย นี่ครับ แค่นี้ครับเวลาปลูกก็ตะแคงเอาฝั่งตาเนี่ยขึ้นฝังลงไม่ต้องลึกก็ได้ครับ ปลูกไปไม่กี่เดือนเนี่ยเขาก็แทงขึ้นมา เป็นต้นแค่นี้ฮะง่ายๆปลูกไผ่ อ่ะ ถ้าเราเอามาตัดสั้นๆมันก็ตรงครับเห็นไหมโอ้ยตรงสวย มันก็ไม่สวยหรอกครับมันสู้ไผ่ชนิดอื่นไม่ได้หรอก แต่ว่ามันก็พอใช้งานได้ครับแต่ถ้าเราอยากได้ไผ่ที่ใช้งาน ผมไม่แนะนำครับกิมซุง แต่ว่าใช้งานแบบทำรั้วทำค้างทำอะไรก็โอเคครับแข็งแรงทนทานแน่นอนตรงนี้ต้นนี้อ่อนๆอยู่เลยเนี่ยมันยังมีเศษแป้งติดอยู่เลยเนี่ยมันไม่มีก็ต้องตัดนะฮะ ก็รอบนี้ทำโรงสลัดนี่ก็น่าจะตัดอยู่ประมาณ200ต้นครับที่ผมตัดนะ ก็ดูเศษกอง1กอง2กอง3กองโอ้โหเยอะเลยอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆคนใดสนใจต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ไผ่กิมซุงไปปลูกตามหัวไร่ไปนาก็คือ ตรงแห้งแล้งเขาก็อยู่ได้ครับ ไม่ยากเพราะไผ่มันยังไงก็โอเคครับแต่ไม่ต้องเอาต้นไว้เยอะเหมือนผมนะเพราะเหตุผลผมตอนนี้คือผมไม่เน้นหน่อแล้วผมเน้นเอาลำต้นไปใช้งานมากกว่าครับเพราะว่าถ้าซื้ออย่างผมตัดเนี่ย ก็200ต้น ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะที่ผมพาไปดูด้วย ก็ถ้า ผมซื้อข้างทางเนี่ยเขาขายกันเนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ย อันไผ่สวยครับผมไม่แน่ใจชื่อครับ ก็เขาขายอยู่100แล้วก็ได้ท่อนเดียวเอง ถ้าผมซื้อ200ต้นก็ 20,000 แล้วนะแต่ถ้าผมตัดไผ่ของตัวเองไปทำโรงเรือน ผมเสียอย่างเดียวก็คือเสียแรงแค่นั้นครับแต่ว่าประหยัดเงินในกระเป๋ามีเวลาว่างก็ค่อยมาทำมาต่อ แค่นั้นครับมันจะประหยัดเพราะเวลาผมทำผมจะเน้นอย่างนึงก็คือลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดถ้าทำโรงเรือนปลูกผักแล้วใช้เหล็กดีไหมดีครับนั่นคือต้นทุนที่ผมต้องจ่ายเพิ่มแต่ผมงกครับ ก็เน้นเอาวัสดุที่มีอยู่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ